สวัสดีครับเดวิทนาสร้างป่าครับแหล่งเรียนรู้ศึกษาเพื่อการพึ่งพาตนเองนะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าก็คือถั่วปีนะครับ สำหรับถั่วปี เขาก็จะนิยมปลูกในเดือนเมษาพฤษภามิถุนายนนะครับ ก็ เรื่อยมาจนถึงสิงหาคมนะครับก็จะ ชาวบ้านนะครับชาวไร่ชาวนาก็จะปลูก ในบริเวณจอมปลวกหรือที่สูงนะครับเนื่องจาก ฤดูเป็นช่วงฤดูฝนนะครับ ถั่วปีก็จะ เจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะครับก็จะจะให้ผลผลิตนะครับก็จะประมาณเดือนพฤศจิกายนธันวาคมเรื่อยไปนะครับถ้า มีน้ำ หรือบำรุงรักษาดีๆก็จะยาวไปถึงเมษายนเลยนะครับสำหรับถั่วปี อันนี้มาก็ หยอดเมล็ดนะครับเมล็ดถั่วปีไว้ เป็น ช่วงๆนะครับ ก็หยอด หยอดไว้เรื่อยๆก็ มองว่า ช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ช่วงเกี่ยวข้าว ก็จะได้เก็บ พวกถั่วปีพวกนี้นะครับ เขาจะเรียกช่วงนั้นนะครับว่าช่วงเป็นช่วงข้าวใหม่ปลามันนะครับ ก็จะมี ปิ้งพวกปิ้งปลาหมอนะครับปลาค่อนนะครับปลาที่อยู่ตามแก่ไร่แก่นา ที่น้ำแห้งขอดก่อนแล้วก็ จะ นำมาหมกนะครับแล้วก็ตำถั่วปีอันนี้ก็เป็น อาหารประจำ เป็นอาหารพื้นบ้านประจำชาวไร่ชาวนานะครับก็ จะกินแบบนี้ง่ายๆ อันนี้ ก็เป็นถั่วปีเหมือนกันนะครับแต่ ต้นนี้รู้สึกว่าจะเกิดเองนะครับเกิดจากเมล็ดเก่านะครับที่ปลูกไว้เมื่อปีที่แล้ว เขาจะเกิด อันนี้เขาจะเกิด เขาจะเกิด ประมาณเดือนเมษายนนะครับ ถึงเดือนนี้ก็ยาวเป็นเครือก็จะทำร้านให้นะครับ สำหรับวันนี้ กลับมาดูตรงนี้ก่อนนะครับที่หยอดเมล็ด พอดีสังเกตเห็นเป็ดนะครับก็มา เขา เข้ามากินบริเวณนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็ดจะกินต้นถั่วหรือเปล่าก็เลย จะนำตะกร้านะครับมาคุมไว้ก่อน หลังจากนั้นก็ปล่อยให้เขาเจริญเติบโต เลยต้นตะกร้าเลยตะกร้าขึ้นมานะครับแล้วก็จะทำร้านอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเลือก เฉพาะต้นที่แข็งแรง นะครับไว้ส่วนต้นที่ เล็กๆก็จะเอาออก ถั่วปีนี้ไม่ไม่ต้องไม่ต้องปลูกไว้เยอะนะครับแค่ สักต้นสองต้นสามต้นก็ พอสำหรับการเก็บเก็บกินนะครับ อันนี้ก็เก็บออกนะครับพวกนี้ บอกเลย ก็เหลือต้นแข็งแรงไว้ที่เขาจะเจริญเติบโตต่อไป นะก็จะเอาตะกร้าคุม ก็รู้สึกว่าเป็ดนะครับเป็ดก็เข้ามาเห็นแล้ว แต่เขายังไม่ได้กิน แต่ไม่แน่นะครับวันหนึ่งก็อาจจะกิน วันเดียว อาจจะหมดเลยก็ได้นะครับสำหรับต้นพวกนี้ อันนี้ก็จะ คุมไว้ เนี่ยเสียดายเอาออก เขาแทงยอดผ่านตรงนี้ขึ้นมาเลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะใช้ไม้ตอก เพื่อไม่ให้ ตะกร้าเคลื่อนเคลื่อนย้ายนะครับ ครับก็เป็น พืชที่มหัศจรรย์ อีกชนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากปลูกก็ไม่ต้องบำรุงรักษาอะไรนะครับแค่เมล็ดที่ร่วงลงไปก็สามารถที่จะ ขึ้นมานะครับ ก็สามารถที่จะขึ้นมาแล้วก็ ให้เราได้เก็บกินได้นะครับสำหรับถั่วปีตรงนี้ นี่ก็จะถอนออก มีเยอะเลยนะครับ หวานเม็ด หลายเม็ดเกิน ต้นก็เยอะ แต่ถ้าต้นเยอะก็ไม่แข็งแรงนะครับก็จะเลือกเอาไว้ สักต้นสองต้นสองสามต้นก็พอสองต้นก็พอนะครับ แล้วพวกนี้ก็เอาออก ครับก็จะทำเฉพาะสองต้นแค่นี้นะครับ ก็คือต้นนี้ นะครับที่อยู่ใกล้ต้นมะม่วงแก้วนะครับ แล้วก็ต้นนี้ ที่เป็ด เข้ามาเฉียดใกล้ๆนะครับ สองต้นก็พอนอกนั้นก็อยู่บริเวณที่ห่างออกไปนะครับซึ่งก็ปลูกไว้เยอะเหมือนกันนะครับ ก็กะว่า เนี่ยต้นนี้ก็เป็นถั่วปีนะครับเพิ่งหยอดเมล็ดไว้ ความจริงแล้วก็ไม่ต้องหยอดนะครับที่เกิดเองก็มีนะครับ เขาเกิด จากเมล็ดที่ร่วงลงไปนะครับถ้าไม่มีพวก แมลงกินเมล็ดเขาก็จะเกิดขึ้นมาอย่างต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็สามารถที่จะเก็บผลผลิตได้นะครับเมื่อเดือนประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับก็จะ เป็นฝักนะครับให้เราเก็บ ทำถั่วนะครับก็ เป็นกลไกของธรรมชาตินะครับที่สร้างสรรค์ มาให้คนได้กิน ถ้าดินบริเวณนี้มีความอุดมสมบูรณ์ขึ้นกว่านี้นะครับ ก็คงไม่ต้องปลูกแล้วถั่วก็จะ เกิดซ้ำๆนะครับปีแล้วปีเล่า ถึงเวลาเขาก็จะเหี่ยวเฉาไป ส่วน เมื่อมีฝนมามีความชื้น เขาก็จะเกิดขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ หลายที่ครับคงดูไม่หมดวันนี้สำหรับถั่วปีก็หยอดไปเรื่อยๆนะครับ ก็เอาเฉพาะ บริเวณใกล้ๆนี่ สำหรับคลิปนี้นะครับเดวินาก็ขอจบคลิป ไปเพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมงานของเดวิดนานะครับก็เป็นการนำเสนอ วิถีชีวิตของคนสร้างป่านะครับแล้วก็สร้างแหล่งอาหาร เพื่อที่จะพึ่งพาตนเองให้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณครับ สำหรับการติดตามรับชม